ส่วนพรรคการเมืองเขายึดประโยชน์เพื่อพรรคของเขาเอง นะครับส่วนประชาชนมี IO ไหมประชาชนไม่มีกระแสของประชาชนจะสู้ ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO ที่ทำโดยบอทหรือหุ่นยนต์ไม่ได้นะครับซึ่งเขามีทั้งหุ่นยนต์นะครับเข้ามาดำเนินการทำจิตวิทยานะครับนั่นหมายความว่าการรับข้อมูลข่าวสารต้องระวัง นะครับเป็นพิเศษเพราะทุกพรรคการเมืองมีปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีเรื่องราวที่ต่อเนื่องของประเทศไทยหลังจากสื่อนอกได้มีการวิจารณ์พรรคส้ม นะครับว่าล้มเหลวรวมทั้งเรื่องราวของอิหร่านด้วย
หนนี้จะเอาให้ราบ แฉสหรัฐเล็งถล่มอิหร่านต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ถ้าทรัมป์ออกคำสั่งเปิดฉากโจมตี สหรัฐกำลังเตรียมการสำหรับความเป็นไปได้ของปฏิบัติการจัดการกับอิหร่านต่อเนื่องนานหลายสัปดาห์ ถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งโจมตี เจ้าหน้าที่อเมริกาสองรายเปิดเผยกับรอยเตอร์ ในสิ่งที่เรียกว่าอาจกลายเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าครั้งที่ทั้งสองชาติเผชิญหน้ากันคราวที่แล้ว การเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐ ซึ่งไม่ประสงค์เอ่ยนามสืบเนื่องจากลักษณะของแผนการที่เป็นประเด็นอ่อนไหวทำให้การเจรจาทางการทูตที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างสหรัฐและอิหร่านในเวลานี้ มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น สตีฟ วิตคอฟผู้แทนทูตสหรัฐ และจาเรด คุชเนอร์จะเจรจากับอิหร่านในเจนีวา ในวันอังคาร สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ โดยมีบรรดาผู้แทนจากโอมานทำหน้าที่เป็นคนกลาง ขณะที่มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาเตือนเมื่อวันเสาร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แม้ทรัมป์อยากบรรลุข้อตกลงกับเตหะราน แต่มันเป็นเรื่องยากมากในการทำเช่นนั้น ความเคลื่อนไหวที่ทรัมป์สั่งระดมกองกำลังในภูมิภาค เพิ่มความกังวลเกี่ยวกับการเปิดปฏิบัติการทางทหารรอบใหม่ โดยเจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ สิบสาม กุมภาพันธ์ ว่าเพนตากอนกำลังส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินอีกลำเข้าไปยังตะวันออกกลาง เสริมกำลังพลหลายพันนาย ฝูงบินขับไล่ หรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี และแสนยานุภาพการยิงอื่นๆ สำหรับการโจมตี และปกป้องกองเรือ ทรัมป์กล่าวในวันศุกร์ สิบสาม กุมภาพันธ์ พูดอย่างเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ของการหาทางเปลี่ยนรัฐบาลในอิหร่าน โดยบอกว่ามันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธบอกต่อว่าใครที่เขาต้องการให้เข้ามาครองอำนาจในอิหร่าน โดยเพียงแต่บอกว่ามีคนเหล่านั้นอยู่ ประธานธิบดีสหรัฐมักพูดอย่างคลุมเครือเกี่ยวกับการส่งทหารราบเข้าไปยังอิหร่าน โดยบอกเมื่อปีที่แล้วว่า สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการคือทหารภาคพื้น และลักษณะการเสริมแสนยานุภาพของกองกำลังสหรัฐในตะวันออกกลางจนถึงตอนนี้ บ่งชี้เกี่ยวกับการใช้กองกำลังทางอากาศ และกองกำลังทางเรือเป็นทางเลือกหลัก ผิดกับในเวเนซุเอลา ที่ทรัมป์แสดงถึงเจตนาพึ่งพิงกองกำลังปฏิบัติการพิเศษเข้าควบคุมตัวนิโคลัส มาดูโรประธานธิบดีณขณะนั้น ในปฏิบัติการจู่โจมเมื่อเดือนที่แล้ว
ทรัมป์เล็งออกคำสั่งบริหารให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องแสดงบัตรประจำตัวก่อนลงคะแนนในศึกเลือกตั้งกลางเทอม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐออกมาขู่ในวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ว่าตนพร้อมที่จะข้ามขั้นตอนของสภาคองเกรส และบังคับใช้กฎหมายการเลือกตั้งใหม่ก่อนศึกเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งพรรครีพับลิกันกำลังกังวลว่าจะสูญเสียเสียงข้างมาก ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะออกคำสั่งบริหารในเร็วๆนี้ เพื่อบังคับใช้กฎดังกล่าว หากสภาคองเกรสไม่ยอมผ่านกฎหมายที่กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องแสดงบัตรประจำตัวที่มีรูปถ่ายในการลงคะแนนเสียง รวมถึงมาตรการปฏิรูประดับชาติอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ความพยายามของทรัมป์อาจเผชิญการท้าทายทางกฎหมาย และอาจถึงขั้นต้องให้ศาลสูงสุดสหรัฐเป็นผู้ชี้ขาด การลงคะแนนในศึกเลือกตั้งกลางเทอมจะต้องมีบัตรประจำตัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าสภาคองเกรสจะอนุมัติหรือไม่ก็ตาม ทรัมป์เขียนบนแพลตฟอร์ม Truth Social หากเราสามารถผ่านสภาคองเกรสได้ ก็มีเหตุผลทางกฎหมายที่จะต้องทำให้การหลอกลวงนี้ไม่ได้รับอนุญาต ผมจะเสนอเหตุผลเหล่านั้นในเร็วๆนี้ ในรูปแบบของคำสั่งบริหาร เขากล่าว ขณะที่หลายเขตอำนาจศาลทั่วสหรัฐกำหนดให้ประชาชนต้องแสดงบัตรประจำตัวที่มีรูปถ่ายเพื่อลงคะแนนเสียง แต่ก็ไม่ใช่ทุกแห่ง ซึ่งทรัมป์และสมาชิกพรรครีพับลิกันหลายคนก็อ้างโดยไม่มีหลักฐานว่าพื้นที่เหล่านั้นเปิดทางให้มีการทุจริตเลือกตั้งอย่างมีนัยสำคัญ
ทรัมป์อยากให้ดอลลาร์อ่อนค่ากลายเป็นการหนุนช่วยสีผลักดันหยวนเป็นเงินตราโลก ความศรัทธาในเงินดอลลาร์ที่กำลังลดต่ำลงเรื่อยๆ สืบเนื่องมาจากการที่โดนัลด์ทรัมป์คอยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าหากสกุลเงินตราอเมริกันอ่อนตัว จะเป็นประโยชน์แก่ความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมการผลิตสหรัฐ บังเกิดขึ้นมาในจังหวะเวลาเดียวกับที่ปักกิ่ง เผยแพร่แนวความคิดของสีจิ้นผิง ในเรื่องความจำเป็นที่จะต้องทำให้สกุลเงินแห่งชาติ มีความแข็งแกร่ง เคียงคู่ไปกับการพัฒนาเพิ่มพูนขีดความสามารถทางด้านอุตสาหกรรมและทางด้านเทคโนโลยีของประเทศ จีนกำลังเร่งรัดความพยายามที่ดำเนินมาอย่างยาวนานของตน ในการเปลี่ยนเงินหยวนให้กลายเป็นสกุลเงินตราโลกอย่างแท้จริง และสัญญาณต่างๆจากวอชิงตันในช่วงหลังๆนี้ ก็กำลังเป็นปัจจัยทำให้ปักกิ่งเกิดความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มากขึ้นในเรื่องนี้ ตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้ความคิดของปักกิ่งเข้าสู่แนวทางเช่นนี้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่าเดิม บังเกิดขึ้นภายหลังการรุกรานยูเครนของรัสเซีย เมื่อสหรัฐและพวกพันธมิตรช่วยกันอายัดแช่แข็งทรัพย์สินต่างๆของรัฐรัสเซีย ซึ่งอยู่ในโลกตะวันตก และตัดขาดไม่ให้แดนหมีขาวสามารถเข้าถึงส่วนต่างๆของระบบการเงินโลก สำหรับจีนแล้ว บทเรียนของเรื่องนี้เห็นได้อย่างชัดเจนโทนโท การบูรณาการทางการเงินนำมาซึ่งประสิทธิภาพก็จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันย่อมเป็นการเปิดประตูอ้าซ่าต้อนรับภัยอันตรายด้วยเช่นกัน การพึ่งพาอาศัยระบบซึ่งในที่สุดแล้วถูกควบคุมมาจากที่อื่นๆ ทำให้มีความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งขยายเลยออกไปจากแค่หลักเศรษฐศาสตร์มากมายนัก ทัศนมุมมองเช่นนี้ ปรากฏให้เห็นด้วยความกระจ่างแจ่มผิดธรรมดา ในคำปราศัยที่กล่าวโดยสีจิ้นผิง ตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เพิ่งเผยแพร่สู่สาธารณชนเมื่อที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้เอง ในวารสาร ฉิวสือ วารสารทางทฤษฎีของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ถึงว่าร้อยปีก็ไม่ตาย เขมรหันพึ่งสิงคโปร์ ยอดนำเข้าพุ่ง สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังไทยปิดด่านชายแดน กัมพูชาพบเห็นยอดนำเข้าจากสิงคโปร์เติบโตอย่างแข็งแกร่งในช่วงเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบหก พุ่งขึ้นจากแค่ราวๆ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี สวนทางกับตัวเลขนำเข้าจากไทยที่ลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยพวกนักวิเคราะห์ชี้ว่าปัจจัยสำคัญคือ กรณีที่พนมเปญระงับซื้อน้ำมันและก๊าซจากไทย กรมศุลกากรและสรรพสามิตกัมพูชา ระบุว่าในช่วงเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบหก กัมพูชานำเข้าสินค้าจากสิงคโปร์ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ ส่วนการส่งออกสินค้าไปยังสิงคโปร์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ดูช ดาริน นักเศรษฐศาสตร์ เน้นว่าตัวเลขนำเข้าจากสิงคโปร์ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เป็นสัญญาณว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศกำลังขยายตัว ขณะที่กัมพูชานำเข้าสินค้าต่างๆ อย่างเช่นเชื้อเพลิง และวัตถุดิบ ที่มีบทบาทสำคัญต่อการสนับสนุนการบริโภครายวัน และการผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด และการส่งออก การแบนนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากไทย เช่นเดียวกับบอยคอตสินค้าไทยบางอย่าง ได้เปลี่ยนทิศทางตลาดนำเข้าของสิงคโปร์ เขากล่าวว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันและก๊าซ เรากำลังเบี่ยงสู่ supply สหรัฐที่มีต้นทางจากสิงคโปร์ อันนำมาซึ่งการนำเข้าจากสิงคโปร์เพิ่มมากขึ้น หนีไทยไม่พ้น คาลเท็กซ์ยืนยันดำเนินงานตามปกติในกัมพูชา หลังเชฟรอนฮ่องกง ขายธุรกิจให้บางจาก บริษัทของไทย ชาติที่มีปัญหาข้อพิพาทชายแดนกับกัมพูชา เราอยากชี้แจงว่าการขายเชฟรอนฮ่องกงแก่บางจากไม่ได้ส่งผลกระทบกับเครือข่ายคาลเท็กซ์ในกัมพูชา ในนั้นรวมถึงความเป็นเจ้าของ อุปทานเชื้อเพลิง หรือการบริหารจัดการแบรนด์ คาลเท็กซ์กัมพูชาระบุในถ้อยแถลง ปฏิบัติการของเรายังคงไม่เปลี่ยนแปลง และยังคงดำเนินธุรกิจตามปกติ ทั้งนี้ คาลเท็กซ์เป็นแบรนด์ธุรกิจจัดจำหน่ายน้ำมันและผลิตภัณฑ์หล่อลื่นในเครือของเชฟรอน ขณะที่ถ้อยแถลงของ คาลเท็กซ์กัมพูชา ระบุว่าสถานีบริการกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ ยังคงเปิดบริการและดำเนินงานตามปกติ รายงานของคิริโพสต์ระบุว่าบางจากคือบริษัทพลังงานของไทยที่มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ โดยพวกเขาเริ่มต้นจากการเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนต่อมาจะกลายมาเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของไทย คิริโพสต์ระบุว่าการขายคาลเท็กซ์ฮ่องกงให้แก่บางจากมีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทย โดยที่ชาวกัมพูชาบางส่วนแสดงความกังวลเกี่ยวกับการใช้แบรนด์ต่างๆของไทย และถึงขั้นมีกระแสเรียกร้องให้บอยคอตสินค้าไทยเลยทีเดียว
เรื่องราวของอิหร่าน นะครับที่เป็นประเด็นขณะนี้ทั่วโลก นะครับรวมถึงราคาทองคำที่กำลังเริ่มจะพุ่งสูงขึ้นและใกล้ตรุษจีนเข้ามาทุกที สิ่งที่ตามมาเรื่องของอิหร่านจนถึงขณะนี้ทรัมป์ก็บอกว่าพร้อมจะบุกอิหร่านทุกเวลา มีการส่ง เรือบรรทุกเครื่องบินอย่างน้อยสองลำเข้าประจำการบริเวณอ่าวโอมานนะครับพร้อมที่จะเข้าทำการโจมตีและทรัมป์บอกว่าอิหร่านจะต้อง ยุติ นะการสร้างนิวเคลียร์ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีนิวเคลียร์เป็นอันดับสองของโลกรองจากรัสเซีย ซึ่งตอนนี้สัญญาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาคือ Star News นะครับได้ยุติ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและไม่ได้มีการต่อกันเรื่องของการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ ประเทศ รัสเซียเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่มีมีอาวุธนิวเคลียร์มากถึงสิบเจ็ดลูกรองลงมาก็มีสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อิหร่านกำลังจะทำลูกแรกไม่ต่างอะไรกับเกาหลีเหนือทาง สหรัฐอเมริกาก็พยายามกดดันทุกอย่างไม่ให้อิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับเริ่มดีดพุ่งสูงขึ้นมีการก่อวินาศกรรม เกิดขึ้น ครับในหลายพื้นที่ นะครับการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นหลักๆเนี่ย เกิดขึ้น จากคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดก็หนีไม่พ้นของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งการก่อวินาศกรรมรอบนี้ ส่งผลทำให้สถานการณ์ ในตะวันออกกลางร้อนแรงมากขึ้นหลังจากที่มีการจับ ลูกชายของผู้นำลิเบีย นะครับเป็นอดีตผู้นำลิเบียที่ถูกลอบสังหารแล้วก็แกนนำหลักๆแล้วก็มีการกล่าวหาว่าบุคคลดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการ ก่อวินาศกรรมในสหรัฐอเมริกา นะครับที่ล่าสุดตอนนี้คลังน้ำมันใน ฮาวานานะครับประเทศคิวบา ก็เกิด เพลิงไหม้อย่างรุนแรงนะครับมีการกล่าวหาว่าเป็นการก่อวินาศกรรมจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาทำให้ราคาน้ำมันนั้นก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับต้องยอมรับนะสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่าง เพื่อให้ประเทศแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศให้ได้เพราะว่าตอนนี้ประเทศเผชิญกับ สภาวะที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้น <coughs> สูงถึง หกสิบสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับ ในขณะที่สงครามยังไม่เกิด นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของหุ้นทองคำบิตคอยน์ นะครับตอนนี้ก็จะมีการสะสมทองแดงของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติม นะครับเพื่อที่หวังจะทำสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้านะครับโดยใช้หุ้นบิตคอยน์ทองคำ นะครับ silver แพลตินัมเป็นเครื่องมือสำคัญฮะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสหรัฐอเมริกาและสุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็จะมุ่งไปเรื่องของทองคำให้ราคาทองคำในคลังของตัวเองที่เริ่มต้นมีมูลค่า สี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเพิ่มมากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
เออ
ไม่เปิดเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไม่ใช่ฝ่ายที่แต่หมายถึงว่าคนทั่วไปฮะพอพอเป็นตั้งข้อสังเกตใช่ไหม
ใช่คือนี่มันแอร์มันเสียเสีย
แล้วใช่ไม่แล้วพอมันเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บมัน
นี่ไง
ก็ทำให้คนคิดได้แต่ถามว่าให้เราพิสูจน์เราพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าเรา
power bank ใช้ในการคอมเมนต์ หลักฐาน
เราไม่ใช่พวกคอมพิวเตอร์พวกนักวิชาการคอมพิวเตอร์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่าเปิดดูได้ครับว่านี่มันคือมีเอกสารจากการทำงานทั้งนั้น
เข้าใจ
นี่ไง
เลยครับปกติก็นั่งอยู่ตรงนี้เต็มนะฮะที่ชั้นนี้
พนักงานประมาณกี่คน
นี่
ตรงนี้ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบคน
ดูเลยเนี่ย
แล้วฝ่ายคอมพิวเตอร์นี่มีมีประมาณกี่คน
อะไรนะครับ
ฝ่ายคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝ่ายเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ที่ทำงานด้านไอที
เปิดแชทให้ด้วยปุ่ม
ต้องประมาณสักสามสี่คนเท่านั้นเอง
อืม
คงไม่ให้มานั่งทำจริงๆ ไอ โอ มันคงไม่มานั่งทำงานกัน
ถ้าทำก็คงจะไปทำที่
แบบนี้นะฮะ
safe house อะเนาะ
ไอ้ดูดิ
ถ้าถ้าถ้าความเข้าใจพี่อะนะเพราะพี่ดูหนังมากไปพี่ว่าเขาก็
เราไปเดินดูของเราดีกว่า เราไม่เชื่อเขา ไม่ไม่ไม่เราไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเขาเราต้องดูเอง
คือผมก็ยืนยันข้อเท็จจริง อันนี้มันก็คือตั้งคำถามถึงถึงตรงนี้ผมก็ให้เปิดดูแต่ว่ามันก็เข้าใจว่าสงสัยก็สงสัยต่อไปเรื่อยๆเราก็
เข้าใจ
ก็ยืนยันตามข้อเท็จจริงอ่ะ
เช็คกับช่างแอร์ก็ได้ว่าเราเพิ่งสั่งจริงๆให้ทำแอร์ไปที่มันเสียเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่นะฮะว่าไม่ใช่ว่าต้องจะได้หายข้อสงสัยเนาะว่าเฮ้ยเรามาทำแอร์ช่วงนี้เลยจริงๆหรือเปล่าไปถามดูนะฮะเพราะว่าเขามีการรื้อท่ออะไรไปก่อนหน้านี้
อันนี้มีฝ่ายอยู่ว่า
สองสาม วันแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งทำคืนนี้เมื่อคืนนี้หรือวันนี้ตอนเช้านะครับอันนี้มันทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะฮะ
แล้วเดี๋ยวให้ดูได้ว่าชั้นสามมีก็คือคนที่ทำงานชั้นสี่อ่ะตอนนี้ย้ายไปทำงานชั้นสามชั่วคราว
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ดูก็ได้ว่ามีการตั้งโต๊ะ
คือ ก่อนเลือกตั้งใช่ไหมคะ ที่ย้ายไปชั้นสาม
เมื่อวันไหนนะ
อันไหนครับ
ที่ย้ายไปชั้นสามนี่ก่อนเลือกตั้ง
เพิ่งเสียปะเนี่ยเพิ่งเสียประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เลยครับผมถึงบอกว่า
อ๋อแปลว่าหลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้งใช่
เรื่องนั้นใช่ใช่
ซึ่งซึ่งไปถามถามช่างแอร์ก็ได้ว่าช่างเนี้ยเริ่มทำเมื่อไหร่
นี่ไง นี่ไงมีพิรุธเดี๋ยวไปดูเราไปดู
เนาะอันนี้ชัดเจน
เดี๋ยวพาไปชั้นสาม
ดีกว่าไปดูผูมาวันนี้
ไปไปไปเราไป
เมื่อกี้เราเจอหลักฐานชิ้นแล้วนะ ปากกา
ไม่ power bank
power bank เอาไว้
เอาไว้ตอบคอมเมนต์
คิดว่าใจ
มี power bank เอาไว้ตอบคอมเมนต์นี่ ผมเจอเก้าอี้แบบ น่าจะเป็นเก้าอี้ ที่เขาใช้บัญชาการ เห็นไหม มีร่องรอยด้วยนะท่านผู้ชมว่ามันแบบต้องนั่งนานมากอะมันต้องบัญชาการนานอ่ะไม่งั้นมันไม่ลอกขนาดเนี้ย เห็นไหม ดูดีหลักฐานทั้งนั้นคุณ ไหนไปดูดิไปดูด้านนู้นดิภูมิ ไอ้พวก ไอ โอ มันกินอะไรกันเดี๋ยวไปดูดิ ไอ โอ แม่ง
ไม่ได้ลงต่อแล้วมาโวยวายเนี่ยคุณต้องลบออกไปจาก
ฮะ ฮะ
cerebrum สมองของคุณได้เลยไอ้พวกคนที่มาคอมเมนต์ดิฉันเป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์เขาคอมเมนต์เดียวกันไอ้สเปกเตอร์ซีที่อยู่ชั้นสี่
อ่า อ่า เอา
ตึกอนาคตใหม่เนี่ย
เอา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 มีด้วยเหรอฮะผมไม่รู้อันนี้คุณคุณรู้
ดิฉันนี่ไม่งั้นดิถ้าคุณไม่หยุดดิฉันไปตัดไฟนะคะดิฉันบอกก่อน
อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมดิฉันจะไม่รู้ ไอโอ
เอา
มันมีทุกพรรคคุณ มีทุกพรรคอยู่แล้ว
อันนี้จะกลายเป็นกล่าวหาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะ
ก็ฟ้องค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ปิดสเปกเตอร์ซีไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องแล้วมันไม่มีมันก็ต้องมีหลักฐานสิคะถูกไหมคะ
อุ้ย
ไอการที่เราต่อมือถือเป็นร้อยๆเครื่องเล่นผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเนี่ยมันทำได้ยังไง วิธีนี้เราเรียกว่าฟาร์มโทรศัพท์ครับ โดยปัจจุบันจะมีการใช้งานอยู่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ใช้โทรศัพท์ที่มีทั้งจอแบตเตอรี่และ body ที่ครบถ้วน คือไปเหมาโทรศัพท์หลายๆเครื่องแล้วเอาเสียบเข้ากับ ยู เอส บี Hub ขนาดใหญ่ จากนั้นก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ส่วนแบบที่ สอง เรียกว่ากล่อง box phone ถอดเมนบอร์ดจากมือถือมาใส่ในกล่อง โดยเขาจะแกะทั้งจอภาพแบตเตอรี่และชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ เหลือไว้แค่เมนบอร์ดอย่างเดียว และแทนที่จะใช้แบตเตอรี่เขาบัดกรีสายไฟต่อเข้าขั้วเมนบอร์ดโดยตรงเลย จากนั้นเอาไปเสียบบนแผงวงจรหลัก แล้วต่อออกเป็นสายแลนและสาย ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ทำให้เปิดใช้งานได้ทั้งวัน นับว่าเป็นไอเดียในการทำเงินยุคใหม่เลยทีเดียว
ในเรื่องของศูนย์ ไอ โอ นะครับที่มีการกล่าวหาจากพรรคส้มด้วยกันเอง ก็ปรากฏว่าพรรคประชาชนก็มีการแก้ตัวฮะ พาขึ้นไปดูชั้นสี่ของคณะก้าวหน้าที่แก้วตานะซึ่งเป็นสสของพรรค ประชาชนออกมาแฉนะซึ่งเคยเป็นมาก่อนนะครับรอบนี้ไม่ถูกส่งเข้ามาก็เลยออกมาแฉแฉเสร็จก็เลยเป็นประเด็นร้อนๆนะครับซึ่งรอบนี้ก็พาไปดูชั้นสี่บอกไปดูชั้นสามก็ได้ไม่มีหรอกในขณะเดียวกันนะสื่ออย่าง Manager ก็มีการแฉว่า มีการจดทะเบียนบริษัทของศูนย์ ไอ โอ นะครับของ พรรคการเมืองหนึ่งนะครับฝั่งส้มแหละ นะครับขึ้นมานะครับถามว่าจริงๆแล้วหลักเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนไหมมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกศูนย์ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ ไอ โอ นะครับก็ผมทราบว่าก็มีทุกพรรคการเมืองแหละ นะครับที่นำเรื่องนี้เข้ามาหุ้นส่วนสังเกตให้ดีฮะเราจะรู้ได้ไงมีไม่มีมันจะมีบรรดาบอท นะครับเข้าไปทำการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแชร์สร้างโพสต์ในโซเชียลมีเดียช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา พอการเลือกตั้งจบ ทุกอย่างก็จบไปด้วยความจริงค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมานะครับแปลกใจไหมที่ คนในพรรค ของพรรคประชาชนเองออกมาแฉเรื่องนี้ผมไม่แปลกใจและก็ไม่ได้มีพรรคการเมืองเดียวด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีทางฝั่งทหารอย่างเดียวทหารก็มีนะครับ <coughs> ตำรวจก็มีมีเขามีไว้ทำอะไรเขายึดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติส่วนพรรคการเมืองเขายึดประโยชน์เพื่อพรรคของเขาเอง นะครับส่วนประชาชนมี ไอ โอ ไหมประชาชนไม่มีกระแสของประชาชนจะสู้ ปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ ไอ โอ ที่ทำโดยบอทหรือหุ่นยนต์ไม่ได้นะครับซึ่งเขามีทั้งหุ่นยนต์นะครับเข้ามาดำเนินการทำจิตวิทยานะครับนั่นหมายความว่าการรับข้อมูลข่าวสารต้องระวัง นะครับเป็นพิเศษเพราะทุกพรรคการเมืองมีปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ ไอ โอ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ